เคยเป็นกันไหมครับ อุตส่าห์ปั้นคอนเทนต์มาอย่างดี แต่ Google กลับทำเมินเฉย หรือที่หนักกว่านั้นคืออันดับร่วงแบบไม่รู้สาเหตุ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกฟีเจอร์เด็ดใน Yoast SEO ที่เรียกว่า Canonical URL กัน ตัวนี้แหละที่จะมาช่วยแก้ปัญหาที่น่าปวดหัวที่สุดอย่างหนึ่งของการทำ SEO นั่นก็คือปัญหาเนื้อหาซ้ำนั่นเองครับ เอาละครับ แผนการของเราในวันนี้ก็คือ เราจะเริ่มจากตัวปัญหาเจ้ากรรมกันก่อน จากนั้นก็จะไปทำความรู้จักกับพระเอกขี่ม้าขาวของเรา แล้วลุยกันต่อกับ 10 สถานการณ์จริงที่เจอกันบ่อยๆ พร้อมกับข้อควรระวังว่าตอนไหนไม่ควรใช้ และแน่นอนครับ ปิดท้ายด้วย guideline ฉบับย่อ ให้เอาไปใช้ตัดสินใจกันได้ง่าย ๆ เลย โอเค มาเริ่มกันที่ตัวร้ายของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ปัญหาเนื้อหาซ้ำ หรือที่เรียกกันว่า duplicate content นี่แหละครับ มันเหมือนเป็นนักฆ่าเงียบเลยนะ ที่คอยเชือดอันดับ SEO ของเว็บเราแบบเลือดเย็น มันจะมีโมเมนต์แบบนี้ คือเราตั้งใจทำคอนเทนต์มากเลยนะ แบบสุดฝีมือเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร คือความว่างเปล่า Google ทำเหมือนกับว่าคอนเทนต์ของเรามันล่องหนได้งั้นแหละ ไม่มีตัวตนในสายตาเขาเลยสักนิด รู้ไหมครับว่าตัวการสำคัญเลยนะ ก็คือเจ้าเนื้อหาซ้ำนี่แหละ คือพอ Google มันเห็นหน้าเว็บที่มีเนื้อหาคล้ายๆกันมากๆเข้า มันจะงงครับ เอ๊ะ จะให้คะแนนหน้าไหนดี จะจัดอันดับให้ใคร สุดท้ายคะแนน SEO ที่ควรจะได้เต็มๆ ก็โดนหารไปเฉยเลย หรือถ้าซวยหน่อยนะ อาจจะโดนทำโทษ อันดับร่วงกราวไปเลยก็ได้ แต่เมื่อมีตัวร้ายก็ต้องมีพระเอก และนี่คือพระเอกของเราครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Canonical URL ฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระ แห่งวงการ Technical SEO ตัวจริงเสียงจริง ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆเลยนะ Canonical URL มันก็คือป้ายชนิดหนึ่งครับ เป็นป้ายที่เราแปะไว้ในโค้ดของเว็บ เพื่อตะโกนบอก Search Engine ไปเลยว่า เฮ้ย หน้านี้น่ะคือหน้าต้นฉบับตัวจริงนะ เป็น Master Copy เลย มีวิธีเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆ เลยครับ ลองนึกตามนะ สมมุติว่าเรามีรูปเด็ดๆ อยู่รูปหนึ่ง แต่เราดันเอารูปเนี้ยไปใส่ไว้ในอัลบั้มบน Facebook ตั้ง 5 อัลบั้ม คำถามคือแล้วเพื่อนจะไปกดไลค์ที่อัลบั้มไหนดีล่ะ งงไหม Canonical URL ก็ทำหน้าที่แบบนี้เป๊ะๆเลยครับ มันคือการชี้เปรี้ยงไปเลยแล้วบอก Google ว่า รูปนี้ อัลบั้มนี้คือต้นฉบับ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ส่วนที่เป็นเนื้อเนื้อเลยก็ว่าได้ เราจะมาดู 10 สถานการณ์จริง ที่เราจะได้ลงมือใช้ Canonical URL ผ่านปลั๊กอิน Yoast SEO กันจริง ๆ จังๆสักที รับรองว่าเห็นภาพชัดเจนแน่นอน มาเริ่มที่เคสแรกที่เจอกันบ่อยสุดๆ คือ URL ที่มันมีหางแปลกๆ พ่วงท้ายมาด้วยนะครับ อย่างเวลาเราแชร์ลิงก์ไปที่ Facebook อะไรแบบนั้น แต่ข่าวดีก็คือเรื่องนี้ Yoast เขาจัดการให้เราแบบอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออะไร คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ปล่อยให้ Yoast เขาจัดการไป ง่ายไหมล่ะ เคสต่อมา เกิดเราดันมีบทความที่เนื้อหามันแทบจะฝาแฝดกันเลยล่ะ เช่น สอน WordPress เบื้องต้นกับ WordPress สำหรับมือใหม่ วิธีแก้ก็ง่ายมากครับ ให้เราเลือกมาเลยว่าบทความไหนเจ๋งสุด แล้วก็เข้าไปแก้ที่บทความตัวรอง ในส่วนตั้งค่าขั้นสูงของ Yoast นะครับ จะมีช่องให้ใส่ Canonical URL อยู่ ก็แค่เอาลิงก์ของบทความตัวหลักมาแปะใส่เข้าไป แค่นี้เอง Google ก็จะรู้ทันทีว่าต้องเทคะแนนทั้งหมดไปให้หน้าไหน แล้วถ้าเรามีเนื้อหาเดียวกันเป๊ะๆ แต่อยู่คนละที่ล่ะ อันนึงอยู่ในบทความ อีกอันอยู่ใน landing page จะทำยังไงดี คำตอบคือ ต้องถามเป้าหมายของเราก่อนครับ ถ้าเป้าหมายคือการทำ SEO แบบยั่งยืน อยากได้ traffic จาก Search นานๆ ก็ให้หน้า landing page ชี้ Canonical กลับมาที่บทความ แต่ถ้าเป้าหมายคือยิงแอดให้คนเข้าหน้าขายของแบบด่วนๆ ก็อาจจะให้บทความชี้ไปที่ landing page แทน แต่เอาจริงๆนะ โดยส่วนใหญ่แล้ว การให้ landing page ชี้กลับมาที่บทความ มักจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในระยะยาวครับ ไอเดียเดียวกันนี้ยังเอาไปใช้กับการจัดระเบียบเนื้อหาที่คล้ายๆกันได้ด้วยนะ ตัวอย่างแรกเลย หน้าแท็กที่มันดันมีเนื้อหาไปคล้ายกับหน้าบทความหลักหรือ pillar page ของเรา แบบนี้ก็ควรจะให้หน้าแท็กชี้ canonical ไปหาหน้า pillar page ซะ อีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับเว็บขายของ สมมุติมีเสื้อยืดรุ่นเดียว แต่มี 10 สี ก็เท่ากับ 10 URL ใช่ไหมครับ แบบนี้ก็ควรจะเลือก URL หลักมาอันนึง แล้วให้ URL ของสีอื่น ๆ ทั้งหมด ชี้ canonical กลับมาที่ตัวหลักตัวนี้ แค่นี้คะแนน SEO ก็ไม่กระจัดกระจายแล้ว มาถึงคำถามยอดฮิตตลอดกาลคำถามในตำนานเลยก็ว่าได้สำหรับเว็บที่มีการแบ่งหน้าเยอะ ๆ หรือที่เรียกว่า pagination นะครับ ไอ้พวกหน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 เราควรจะตั้งค่า canonical ของหน้าพวกนี้ให้ชี้กลับไปที่หน้า 1 ทั้งหมดเลยใช่หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ ห้ามทำเด็ดขาดเลยครับ นี่เป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากและเสียหายมากด้วย ความจริงก็คือ แต่ละหน้ามันมีเนื้อหาของตัวเองที่ไม่ซ้ำกันนะ ดังนั้นหน้า 2 ก็ควรจะชี้หาตัวมันเอง หน้า 3 ก็ควรจะชี้หาตัวมันเอง แบบนี้เรียกว่า self referencing ครับ เพราะแต่ละหน้ามันก็มีคุณค่า มีโอกาสติดอันดับในคีย์เวิร์ดของตัวเองได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดี เราอยากจะเปลี่ยน URL ล่ะ จะต้องทำยังไง มาดูสเต็ปที่ถูกต้องกันเลยครับ 1. ต้องทำ 301 redirect จาก URL เก่าไปหา URL ใหม่เสมอนะครับ 2. เช็คให้ชัวร์ว่าหน้าที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย มี canonical ชี้หาตัวมันเอง และ 3. ข้อนี้สำคัญมาก ห้าม ห้ามเด็ดขาดเลย ที่จะตั้งค่า canonical ของหน้าใหม่ ให้ชี้กลับไปหาหน้าเก่าที่โดน redirect ไปแล้วจำไว้เลยนะครับ ถึงแม้ว่า canonical URL จะเป็นพระเอกของเรา แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเก่งไปซะทุกเรื่องนะครับ มันมีบางสถานการณ์เหมือนกัน ที่เราไม่ควรจะเรียกใช้ฮีโร่ตัวนี้ มาดูกันดีกว่าว่ามีตอนไหนบ้าง นี่คือ checklist ง่ายๆเลยครับ ห้ามใช้ Canonical เด็ดขาด ถ้า 1 เนื้อหาใน 2 หน้านั้นมันคนละเรื่องกันเลย ไม่เกี่ยวกันเลย 2. หน้านั้นตั้งค่าเป็น no index อยู่แล้วก็แหงนละครับ ถ้าเรายังไม่ให้ Google เก็บข้อมูลเลย และจะไปบอกว่าใครเป็นตัวจริงทำไม จริงไหมครับ และสุดท้ายก็ไม่ควรใช้กับหน้าที่ที่เป็น 404 error หรือหน้าที่โดน redirect ไปแล้วครับ เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ผมมีคู่มือฉบับพกพา เป็นสูตรสำเร็จง่ายๆ ที่จะช่วยให้ตัดสินใจเรื่อง Canonical ได้แบบ ปิ้ง คิดออกทันทีเลย หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ จำสูตรง่ายๆนี้ไว้นะครับ ถ้าเนื้อหามันเหมือนกันเป๊ะๆ ก็ใช้ Canonical ชี้ไปที่ตัวหลักเลย แต่ถ้ามันแค่คล้ายกันมากๆ ก็ให้เลือกตัวที่เจ๋งที่สุดเป็นตัวหลัก แล้วเอาตัวรองชี้ไปหา ส่วนถ้าเป็นหน้าบทความปกติที่มีเนื้อหาเฉพาะตัว ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ปล่อยให้ Yoast เขาจัดการตั้งค่าแบบชี้หาตัวเอง หรือ self-referencing ให้เราอัตโนมัติไปเลย ย้ำกันอีกครั้งนะครับจำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่าจุดประสงค์เดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นของการใช้ Canonical URL ก็คือการบอก Google ง่ายๆ สั้นๆ ว่า พี่ครับ หน้านี้แหละคือตัวจริงเสียงจริง และสุดท้ายขอทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าในบรรดา Website มากมายที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ จะมีกี่เว็บกันนะ ที่กำลังมีปัญหาเนื้อหาซ้ำเหล่านี้ซ่อนอยู่แบบเงียบๆ โดยที่เจ้าของเว็บอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ลองคิดดูสิครับว่าแค่การแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ มันอาจจะช่วยปลดล็อกอันดับ SEO ให้พุ่งขึ้นไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้นะครับ